การใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยมันเปลี่ยน กิจกรรม
กิจวัตร
กิจ โอเคการใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยมันเปลี่ยนกิจวัตรของเรายังไงบ้าง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเชิญชัยพูดไทยนะคะนี่คือมินค่ะแล้วก็มินเป็นคนเวียดนามค่ะกำลังทำงานแล้วก็อยู่ที่กรุงเทพประมาณสี่ปีแล้วนะคะแล้วก็ทำช่อง YouTube นี้จะแชร์ให้ทุกคนดูว่าชีวิตของคนเวียดนามเวลาอยู่ที่ประเทศไทยมันเป็นยังไงนะคะแล้วถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกำลังใจกดกระดิ่งกดติดตามได้เลยนะคะโอเคค่ะมาคุยกันในวิดีโอวันนี้นะคะ ค่ะพี่จีน
สวัสดีค่ะ
พี่จีนค่ะแล้วก็คุณเวียดนามของมินที่กรุงเทพนะคะ แนะนำตัวนิดนึง
จินค่ะเคยแบบอยู่ในวิดีโอ สองเดือนก่อนมั้งสองเดือนก่อนของมินมา
วันนี้มินจะชวนพี่จีนมาคุยกันเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยมันเปลี่ยน กิจกรรม
กิจวัตร
กิจ โอเคการใช้ชีวิตอยู่ที่ไทยมันเปลี่ยนกิจวัตรของเรายังไงบ้างหรือที่เวลาเราอยู่ที่เวียดนามเนาะพี่จีนก่อนนะคะคือเวลาอยู่ที่เวียดนามมีอะไรที่พี่จีนทำบ่อยแต่ย้ายมาอยู่ที่ไทยแล้วก็เลิกทำ
อืม น่าจะ เรื่องนั่งมอเตอร์ไซค์ค่ะคืออยู่ที่เวียดนามมานั่งมอเตอร์ไซค์บ่อยมากแต่มาที่ไทยก็ไม่ค่อยแล้วส่วนใหญ่จะใช้เป็น รถไฟฟ้าหรือเป็นแท็กซี่เลย
อืมที่เวียดนามขี่มอเตอร์ไซค์มันจะสะดวกกว่าใช่ไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ
คือ นักท่องเที่ยวมาที่เวียดนามก็อาจจะบอกว่าเออเห็นว่าคนเวียดนามก็เดินเยอะแต่จริงๆนะคะคนเวียดนามแค่เขาจะอยู่แถวที่แบบไม่ใช่เป็นเซ็นทรัลเหมือนทุกคนได้เห็นเวลาไปเที่ยวที่ที่ที่โฮจิมินห์ใช่ปะไกลนิดหนึ่งก็เลยแบบขี่มอเตอร์ไซค์มันจะ
สะดวกกว่า
สะดวก แล้วก็ไม่ค่อยเห็นใครแบบเดินทางเหมือนที่ไทยเลยอะค่ะ
อ่าแล้วก็ที่เวียดนามอ่ะส่วนใหญ่ไปไหนอ่ะจะใช้แอป book เลยคือแบบ book รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์อ่ะจะใช้แอป book รู้สึกว่ามันสะดวกมันมีราคาชัดเจนให้เราแล้วก็ปลอดภัยให้เราด้วยแต่มาถึงที่ไทยแล้วอ่ะไม่ใช้แอปแบบ book book รถเท่าไหร่เลยนะส่วนใหญ่จะแบบใช้แท็กซี่มันจะรู้สึกสะดวกแล้วก็ค่าแท็กซี่ที่ไทยอ่ะถูกกว่าที่เวียดนามเยอะ
เมื่อก่อนนะคะอยู่ที่เวียดนามเวลาวันหยุดอะค่ะหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์มินก็ ไปกินคาเฟ่กับเพื่อนไปร้านคาเฟ่อะไรอย่างนั้นแต่ ชอบนั่งที่แบบร้านคาเฟ่ที่เล็กๆอะข้างข้างซอยอะไรอย่างนั้นนะคะเวลาอยากมาอยู่ที่ไทยอะส่วนใหญ่คนชอบนั่งใน ไอ ซี อะไรอย่างนั้นที่มีที่มีแอร์เพราะว่าแบบก็เข้าใจได้อะ
ใช่มันร้อน
อากาศที่ไทยใช่มันร้อนแต่จริงๆนะที่เวียดนามก็ร้อนเหมือนกัน แต่คนเวียดนามส่วนใหญ่จะชอบนั่งที่แบบชิลๆข้างนอกอะไรอย่างนั้น
ใช่ไปนั่งกาแฟอ่ะเขาเขาไม่ค่อยชอบนั่งใน ห้องแอร์นะคือเขาชอบนั่งไปนั่งข้างนอกดูถนนดูรถผ่านไปผ่านมาแล้วนั่งคุยกัน
ร้านอาหารก็แบบเล็กๆข้างๆซอยด้วยอะค่ะแบบนั่งเก้าอี้ที่แบบเล็กๆที่ทุกคน
อืมอืม
เพื่อนมินอะส่วนใหญ่เวลาแบบมา Vietnam อะเขาจะถามมินว่าเฮ้ยทำไมคน Vietnam ชอบนั่ง ที่เก้าอี้แบบเล็กๆขนาดนั้นอะนั่งได้บ้าหรือว่าแบบเมื่อยไหมอะไรอย่างนั้นอะค่ะแต่จริงๆมินก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอะค่ะมันคือ culture ของคน Vietnam แล้วอะค่ะคือได้ยินว่าเหตุผลที่เขาจะใช้เก้าอี้แบบเล็กๆแบบนั้นอะก็คือเขาตั้งร้านเขาอะข้างข้างซอยใช่ไหม
อืม
แล้วก็ตำรวจอะบางทีเขาจะมาแบบจับอะไรอย่างนั้นอะเพราะทุกคนจะใช้เก้าอี้เล็กๆแบบนั้นเดี๋ยวจะเก็บของ
มันง่าย
วิ่งอะไรอย่างนั้นอะใช่หนีไปเลย
ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือโต๊ะจะเป็นแบบเล็กๆเล็กๆให้แบบมันไม่กินพื้นที่ของของร้านเพราะว่าร้านที่ Vietnam มันส่วนใหญ่มันมันเล็กๆไปเลย แล้วก็เมื่อก่อนอ่ะแบบจะคิดว่าแต่ชินคือแบบ ชอบไปกินของเล่นชอบไปกินของจุบจุบจีบจีบเอ่อที่ Vietnam
แบบ snack ใช่ปะ
เออใช่แต่ว่าถึงที่ไทยก็ไม่ค่อยมีแล้วนะแบบส่วนใหญ่จะ
อืม
ไปกินเป็นมื้อหลักไปเลยเอออาหารเล่นก็มีแต่
อืม
มันน้อย
ส่วนว่าอาหารเล่นที่ Vietnam อ่ะคืออาหาร รสชาติเข้มแต่อาหารเล่นที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นของหวานอะค่ะ ใช่ปะ
เออ
เหมือนอะที่ Vietnam อะเราชอบกินมันแจ้งอันนี้อันนี้คือเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยนะ เอ่อปันแบบ
แพงอะแพงเลยนะ
คัน
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้เป็นที่ไทยเรียกว่าอะไร
เดี๋ยวมินจะใช้เท็กซ์แบบนี้อ่ะที่นี้โอเค
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ชื่อเพื่อนของมินนะคะเวลาแบบจีนมันเนี้ยเขาบอกว่า เออเหมือนพลาสติกอะไร <laughs> ไม่รู้แต่ที่ Vietnam เราชอบกินอันนี้มากเลยแล้วก็ แบบไม่ว่ามันจะเป็นอาหาร แบบเอ่อ signature ที่ Vietnam ทุกคนก็รู้ว่าหนำเนืองอ่ะเขาก็ใช้แบบ
อืม
bánh tráng แบบนี้ใช่ปะแล้วก็ bánh tráng อ่ะก็เป็นอาหารเลนที่แบบดังมากๆที่ Vietnam อ่ะมันเป็น culture ด้วยอะค่ะคือมินก็ได้ยินว่าเรื่องของมันนะคือเมื่อที่ Vietnam มีโรคใช่ไหมเคยมีโรคสองครั้งใช่ไหมคะสองสามครั้งเออดังนั้นอ่ะคน Vietnam ก็ชอบกินแบบนี้เพราะว่ามันจะเอ่อถือสะดวกเก็บได้นานด้วย
จริงๆอ่ะที่ไทยก็มีของเล่นอาหารเล่นอาหารจุกๆจิบๆเยอะแต่มันมันไม่เหมือนที่ Vietnam คือที่ Vietnam อ่ะเขาจะมีร้านตั้งให้เรานั่งให้เรากินอาหารจุบจิบแล้วก็นั่งคุยกันแล้วก็กินเครื่องดื่มด้วยแต่ที่ไทยอ่ะส่วนใหญ่อาหารจุบจิบของกินเล่นๆอ่ะ ส่วนใหญ่เขาเหมือนซื้อกลับบ้านกินมากกว่าแบบที่ไม่มีจะมีร้านให้เรานั่งเล่นกินหลายอย่างแบบนี้แต่ที่
อืมอืม อืม
Vietnam อ่ะ
เมื่อก่อนอะเวลามินอยู่ที่โฮจิมินห์อะ คือมี service ที่มินชอบมากก็คือสระผมอะค่ะ ถ้าทุกคนในทิวที่ Vietnam อาจจะอาจจะแบบตกใจว่าทำไมแบบมีร้านสระผมเยอะใช่ป่ะแบบ
อืม
ทุกซอยทุก district เลยอะค่ะจะมีร้านสระผมแล้วก็แบบ
อืม
เวลาแบบย้ายมาอยู่ที่ไทยอะ ไม่ค่อยเจอร้านสระผมแบบ แบบแท้ๆเหมือนที่ Vietnam อะค่ะ
ใช่อยู่ที่ Vietnam คือแบบมันมีแบบสระผมช่วงนี้เข้ามาดังด้วยนะที่ไทยเข้ามาดังเรื่องแบบคนไทยไปเที่ยวที่ Vietnam ชอบไป review ไปที่ร้านสระผม Vietnam แล้วก็ review เห็นช่วงนี้มาดังมากใน TikTok อ่ะถ้าเลื่อนๆก็เห็นเมื่อก่อนอยู่ Vietnam อ่ะส่วนใหญ่จริงๆเลือกไปสระผมข้างนอกเลยชอบชอบไปให้คนอื่นสระผมให้แล้วก็นวดศีรษะให้ต่างกับที่ไทยทำไมมาที่ไทยไม่มีไม่ไปสระผมอ่ะเพราะว่าที่ไทยก็มีร้านสระผมให้แต่ไม่เหมือนคือเขามาเขาแค่เกาให้เราแล้วก็สระเฉยไม่มีแบบการนวดศีรษะให้แต่ที่ Vietnam มาที่ร้านสระผมจะมี ไม่ไม่ไม่ใช่แค่สระผมอย่างเดียวจะมีนวดศีรษะให้แล้วก็นวดที่คอบ่าไหล่หรือที่แขนให้ด้วย
ได้ยินว่าพี่เพิ่งเปิดร้านสระผมที่ไทยด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แนว Vietnam แท้ๆเลยค่ะ
จินกับสามีด้วยสามีจินเป็นคนไทยใช่ไหมแต่เขามาที่ Vietnam อ่ะเขาชอบไปสระผมนวดศีรษะแบบนั้นมากทุกครั้งกลับไปที่ที่ Vietnam อ่ะ ไปวันเว้นวันเลยทุกคนไปแบบวันเว้นวันจริงๆเลยอ่ะไม่ใช่จินแบบบอกคนชวนไปนะตอนกลับมาที่ไทยอ่ะทั้งสามีทั้งเมียไปพยายามค้นหาร้านแบบเกี่ยวกับสระผมนวดศีรษะแบบนี้ที่ไทย
อืม
มันมีมัน
ไม่ค่อยเจอใช่ปะ
ไม่ค่อยเจอจริงแต่
อืม
มีก็มีแต่แบบหนึ่งมันไกลสองคือราคามันแรงมากก็เลยตัดสินใจว่าอืมเปิดร้านสระผมแบบนี้แต่ทุกคนถึงตอนนี้ก็เรียกว่าสระผมสไตล์
อืม
Vietnam ใช่ไหมคะใช่
อืมเดี๋ยวมินจะพาทุกคนไปดูร้านพี่จินนะคะ ทารามินถึงร้านพี่จีนแล้วค่ะ ชื่อ Bamboo Relaxing Hair Wash นะคะ ร้านอยู่แถวลาดพร้าวนะคะทุกคน ออก เอ็ม อาร์ ที ลาดพร้าวแล้วก็เดิน สามร้อย เมตรก็ถึงแล้วนะคะ โอ้โห ถึงร้านแล้วก็รู้สึกแบบคุ้นเคยมากๆทุกคน เพราะว่าพี่จีนเขาแต่งร้านเขาอ่ะเหมือนที่ Vietnam แท้ๆเลย นี่คือที่นั่งเป่าผมนะคะ หลังจากเราทำสระผมแล้วก็นวดศีรษะเสร็จแล้วอ่ะก็นั่งที่นี้เขาจะบอกผมให้ จะบอกว่าร้านอ่ะหอมมากทุกคน แล้วก็มี vibe แบบ relaxing มาก ตอนนี้พี่จินมีสองคอร์สนะคะ หนึ่งชั่วโมงแล้วก็หนึ่งชั่วโมงสิบห้านาที เขาจะมีหลานหน้านวดหน้า มาสหน้า สระผม นวดศีรษะ นวดคอบ่าไหล่ แล้วก็แขนให้เราด้วย ถ้าใครอยากลองอะค่ะ ก็ติดต่อพี่จินได้เลยนะคะ มินว่าอันนี้อะค่ะก็น่าสนใจมากๆค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนถ้าอยากรู้ว่าสระผมสไตล์เวียดนามอะต้องไปเวียดนามแต่ตอนนี้อะมีที่กรุงเทพเลยค่ะแล้วก็แถวแบบก็สะดวกด้วยขอบคุณมากค่ะที่มาแชร์ในวิดีโอวันนี้นะคะแล้วก็ถ้าทุกคนชอบวิดีโอนี้อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาคอมเมนต์ในวิดีโอให้มินนะคะโอเคค่ะเจอกันในวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย